ต่อไปท่านวรวิทย์บารูเชิญครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับ ผมวรวิทย์ บารู ประชาชาติเขตหนึ่งปัตตานีครับ ท่านประธานครับประชาชาติประชาชนประชาธิปไตย ถือได้ว่าเป็นการปกครอง โดยของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชน เพราะนี่คือ เมนหลักของพวกเราที่อยู่ที่ตรงนี้ วันสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ เป็น เศษเสี้ยวของเผด็จการที่มาเนี่ยเราก็ควรที่จะ ได้มีการขจัดมันออกไปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ตัวอย่างที่ผมจะยกที่ตรงนี้นะครับ คนที่เชื่อว่า อำนาจ เผด็จการอำนาจคือธรรมเนี่ยนะครับ เชื่อว่า ถ้าหากว่าใช้กระบวนการที่ มีอำนาจเต็มมือแล้วสามารถที่จะจะนำพาประเทศนี้ไปสู่ความรุ่งโรจน์ความเจริญได้ ผมอยากจะให้พวกเราได้เห็นนะนะที่อยู่ใกล้ๆรอบๆประเทศเรา แต่ก่อนนั้นเราก็คงจะรับรู้นะครับว่าในสมัยหนึ่งอินโดนีเซียเนี่ยถูกปกครองโดยทหาร มีความหวาดผวากลัวกันมาก แต่ว่าประชาชนเขาสำนึก แล้วก็เข้าใจว่าฝ่ายผู้มีอำนาจเองก็สำนึกว่าประเทศจะอยู่เช่นนี้ไม่ได้ ซึ่งมันผิดกับบ้านเราครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจึงเห็นว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของ อินโดนีเซียที่ผ่านมาไม่กี่ปีเอง โดยยึดมั่นในกระบวนการ เป็นตัวแทนของประชาชนโดยแท้จริง มันก็สามารถที่จะสร้างความเจริญความงอกงาม ในเรื่องของการพัฒนาประเทศชาติได้สร้างความกลมเกลียวให้แก่คนในชาติได้ตรงกันข้ามของเรานะครับ บางที ยกตัวอย่างอย่างเช่น ขอเอ่ยนะคุณกมลศักดิ์ได้ยกตัวอย่าง ว่าการ ยกเลิก บางส่วนบางข้อบางมาตราในพรบ การบริหารสวตนะครับปีห้าสามเนี่ย โดย ความเป็นจริงแล้วนะครับเราเนี่ยกว่าจะได้ตรงนี้มา พี่น้องประชาชน ตลอดระยะเวลาของการติดตามการแก้ปัญหาเนี่ย เป็นบทเรียนสำหรับพี่น้องประชาชนมากว่า อำนาจ ความเด็ดขาดรุนแรง ไม่มีทางที่จะแก้ปัญหาได้ มีนักวิชาการหลายท่านที่ติดตามติดอยู่ทำการศึกษาวิจัย ในเรื่องความรุนแรง ในจังหวัดชายแดนใต้ ก็สรุปว่าความรุนแรงในจังหวัดชายแดนใต้เนี่ย มันมีอยู่สองความรุนแรงความรุนแรงที่เกิดขึ้น ที่เรียกว่าเป็นความรุนแรงหลัก ที่ใช้กำลังอาวุธ อะไรต่างๆเข้ามาทั้งสองฝ่ายเนี่ยเข้ามา โดยตัดสินด้วยกำลังอาวุธแต่อีกการหนึ่งก็คือ ความรุนแรงรองซึ่งสิ่งนี้มีความสำคัญ อันอาจจะเป็นในลักษณะของนามธรรม แต่มันจะเป็น บ่อเกิดของความ ไม่พอใจของการที่จะไปสู่ความรุนแรงหลักได้ สิ่งเหล่านี้ครับท่านประธานที่เคารพครับ มันสะท้อน ภาพ ความ ไม่เห็นกระบวนการประชาธิปไตยกระบวนการที่มาจากประชาชนว่ามีความสำคัญว่ามีความสามารถที่ จะแก้ไขปัญหาได้นะครับดังนั้นจึงใช้กลยุทธ์กลวิธี ในการ แก้ปัญหาใดๆก็แล้วแต่ ใช้วิธีบุ ยิงมายิงไปนะครับ ระเบิดมาระเบิดไปนะครับแรงมาแรงไปอย่างนี้เป็นต้น ตลอดระยะเวลา ที่เกิดความไม่สงบในทางใต้เนี่ยยี่สิบ ปีมานี้นะครับเราก็คงพอจะสรุปได้ว่า จำนวนงบประมาณที่เทลงไป นะครับมันตอบคำถามตอบโจทย์ในการแก้ปัญหาได้มากน้อยเพียงใด ผมอยากจะ เรียนให้ท่านประธานที่ตรงนี้ได้รับทราบนะครับว่าการยอมรับในกระบวนการของประชาชนนั่นแหละคือวิธีการที่จะแก้ปัญหาเพราะประชาชนคือเจ้าของประเทศไม่ใช่ใครผู้ใดผู้หนึ่งมาถึงมาเวลาแล้วก็ใช้กระบวนการของความ กดหัวประชาชนเพราะประชาชนให้เกิดความกลัวนะครับจึงดำเนินการโดยใช้ว่าเมื่อเกิดความกลัวแล้วสงบเงียบแล้ว ประชาชน ไม่อาจที่จะมา สร้างความวุ่นวายในสายตาของเขาได้ด้วยเหตุนี้นะครับ ท่าน ไม่เคยนะครับไม่เคยที่จะบอกเลยนะครับว่า จะนำพา จังหวัดชายแดนใต้เนี่ยที่สั่งสม ความบอบช้ำมานาน ในทางเศรษฐกิจนะครับ ลงไปจำนวนมากแต่ว่าเราก็เห็นในการปรับเนี่ย นะครับในการปรับ ในมาตราดังกล่าวยกเลิกมาตราดังกล่าว เราก็ทราบว่าตั้งคณะกรรมการขึ้นมามีขั้นตอนของความมั่นคงเต็มร้อยอยู่ที่ตรงนั้นทั้งทั้งที่ ความรุนแรงที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นท่านก็ไม่สามารถที่จะแก้ได้ ไม่มีใครนะครับไม่มีจากซีกของพลเรือน ที่จะไป ทำการแก้ไขความรุนแรงเหล่านั้นแต่แน่นอนภารกิจนี้ มาเป็นเวลาเนิ่นนานแล้ว ยี่สิบ ปีแล้วก็มอบให้ แก่ทางฝ่ายทหาร เราเคยวิเคราะห์เคยประเมินผลหรือไม่ว่าสิ่งที่เป็นซอฟต์ซอฟต์ที่ว่านำมาทำเนี่ย มันกลายเป็นจุดแข็งที่จะสามารถแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนใต้ การที่บุคคลที่เป็นหัวขบวนในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะครับทุกครั้ง เราเห็นเลยนะฮะ รูปแบบของผู้ที่นำพาองค์กรนี้ ด้วยการใช้ความเข้าอกเข้าใจเข้าไปหาประชาชน พูดได้เลยว่า นะครับสถิติของการเกิดความรุนแรงลดลงและความรักความเข้าใจใน รัฐบาลเกิดมากขึ้นแต่เมื่อใดก็ตาม ถ้าเกิดปัญหาในเรื่องของ การไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ แล้วเกิดปัญหาในเรื่อง ของการจับผิดจับถูกนะครับหลายคน พี่น้อง จะอยู่ด้วยความทุกข์ระทมไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ศาลชั้นต้นปล่อยศาลอุทธรณ์ปล่อยมาศาล ศาลฎีกา ประหารชีวิตมันเป็นความชอกช้ำซึ่งผมเข้าใจว่าพี่น้องที่เป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนในทางจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยก็คงตระหนักในเรื่องเหล่านี้ได้แล้วก็แก้ปัญหากัน ครับขอขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ